แดงสูงจังลูกค้าชนแดงอัดเลย
ต่อว่าต่อก็ได้เรียกทุกกรณีนะต่อว่าต่อก็ได้เรียกทุกกรณีนะ
ร้อยเก้า แดงอยู่แดงแดงแปลก็เปลี่ยน
ต่อว่าต่อก็ ไอแดงโอ้ไอแดงทุบไป
เด้งมาไอ้ดำเวียนไป
ราคาอยู่ได้นะ ราคาเจ็ดต่อเจ็ดร้อย
ไอ้แดงเก้มไอ้แดงเก้มไอ้แดงเก้มไอ้ดำกันทิ้งมา อัดมาไอ้แดงอัดมาไอ้แดงอัดมา
ไอแดงอัดไปแดงผลักไปแดงกอดแดงผลักไอแดงอ้อยไอแดงเวียงไอแดงโก้ไอดำยกไอดำอีโต้ไอแดงเวียงรับไป เอ้ยแดงต่อแดงต่อแดงก้มแดงตุ้มไปไอดำติ้มเข้ามาบอตัวนี้ อีได้เป็นรู้ป่ะ หกสี่แม่มึง ไอแดงรุ่นไปแดงรุ่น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  ตัวแดงกันตัวดำใกล้มากันไอแดงรวบแดงต่อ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 แดงก้ม ไอแดงยกลาวแดงยกแดงยกแดงก้อนแดงก้มไอดำเวียงรับมาแดงก้ม ตายละมาจิกหักเม็ดหยุดโจมโจมเปืนไม่ไปไอ้ไอแดงก้มลาวไอแดงก้มไปดำเวียงมา ไอแดงติ้มไปไอแดงแตงอู้ไป มีน้ำใจนะไอแดงกอดไอแดงก้ม ไอแดงไอดำเวียงมาไอดำไอแดงจุก ย่ำเลียไม่เมื่อใดทำได้ไอแดงอัดไปลาวนะมาจิก ตรอมตัวเดียวเลยแม่งตัวแดงตรอม ตีนี่ติดใช่ไหม ไอแดงปลักไอแดงก้มไอดำเวียงไปไม่เหลือ หัวตรงลาวไอ้ดำขอเรามาไอ้แดงเวียงเรามาแดงจุกไอ้แดงอีโต้ไอ้แดงโก้ ไอ้แดงแควน โอ้ยไอ้แดงอีโต้แดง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 ก้มหักไปแล้วเรามาจิกว่าจะดำต้อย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 แดงแตงไอ้แดงรวบแดงโต้แดงโต้อ่าไปแล้ว